ตำนานเมืองที่คุณไม่กล้าฟัง สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักในความสยองขวัญทุกท่าน ผมหมอเอกครับ วันนี้เราจะดำดิ่งสู่ห้วงลึกของตำนานเมือง ที่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าธรรมดา แต่เป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณขนหัวลุก เป็นตำนานที่คุณอาจจะไม่กล้าฟัง เราทุกคนต่างมีเรื่องเล่าขานในท้องถิ่นของตัวเอง ตำนานที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น บางครั้งก็กลายเป็นเรื่องไร้สาระ แต่บางครั้งมันก็แฝงไปด้วยความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ที่ถูกเล่าขานอย่างลับๆ เพื่อเตือนใจไม่ให้ใครเข้าไปยุ่ง วันนี้หมอเอกจะพาคุณไปสำรวจตำนานเหล่านั้น ตำนานที่อาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด หัวข้อแรกของเราคือ เมืองต้องสาปครับ ไม่ใช่แค่ตำนานพื้นบ้านธรรมดา แต่มันคือเรื่องราวของสถานที่ที่ถูกปกคลุมด้วยพลังงานลบอย่างหนาแน่น บรรยากาศที่อึมครึม ผิดปกติ ต้นไม้แห้งเหี่ยว สัตว์ไม่เข้าใกล้ หรือแม้แต่ความรู้สึกเย็นเยือกที่สัมผัสได้ แม้ในวันที่อากาศอบอุ่น อาจเกิดจากการกระทำอันโหดร้ายในอดีต สงครามที่นองเลือด พิธีกรรมดำมืด หรือแม้แต่การก่อสร้างทับสุสานโบราณ อาจเป็นโรคภัยไข้เจ็บประหลาด อุบัติเหตุร้ายแรง ความโชคร้ายที่ตามติดตัว หรือแม้แต่การสูญเสียสติ นักวิทยาศาสตร์บางส่วนเชื่อว่า ทุกสิ่งบนโลกล้วนมีพลังงาน แม้แต่สถานที่ที่ผ่านเหตุการณ์ร้ายแรง ก็อาจทิ้งร่องรอยของพลังงานเหล่านั้นไว้ ซึ่งอาจส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของคนเราได้ ต่อมาเราจะมาพูดถึงวิญญาณเร่ร่อนครับ ตำนานเหล่านี้มักจะเล่าขานถึงผู้คนที่ตายไปแล้ว แต่ยังคงวนเวียนอยู่บนโลกใบนี้ อาจเป็นวิญญาณที่ยังไม่ไปสู่ภพภูมิอื่น ไม่สามารถปล่อยวางจากโลกได้ หรือถูกผูกติดกับสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เสียงกระซิบ เสียงคร่ำครวญ ร่องรอยที่ปรากฏขึ้นเอง หรือแม้แต่การมองเห็นเงาผ่านหางตา ป่าช้าเก่าแก่ บ้านร้าง สถานที่เกิดอุบัติเหตุ หรือสะพานที่คนชอบไปกระโดดน้ำ บางครั้ง การที่เราได้ยินเสียงหรือเห็นภาพที่แปลกประหลาด อาจเกิดจากสภาวะทางจิตใจของเราเอง ที่ได้รับอิทธิพลจากเรื่องราวและความเชื่อที่ฝังลึกอยู่ นักวิทยาศาสตร์ทางจิตวิทยาบางกลุ่ม เชื่อว่าการรับรู้ของเราอาจถูกกระตุ้นได้ง่ายในสภาวะที่เงียบสงัด มืดมิด หรือมีประวัติที่น่าขนลุก และสุดท้าย สิ่งลี้ลับแห่งกาลเวลาครับ ตำนานเหล่านี้จะพาเราย้อนไปสัมผัสกับเรื่องราวในอดีต ที่ยังคงทิ้งร่องรอยอันน่าสะพรึงกลัวไว้ อาจเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลในประวัติศาสตร์ที่มีอำนาจมาก แต่กระทำอันโหดร้าย จนมีคำสาปแช่ง หรือเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุโบราณที่นำมาซึ่งภัยพิบัติ การยกตัวอย่างเหตุการณ์ในอดีตที่น่าสนใจ และสามารถนำมาเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องโชคลางได้ เน้นย้ำว่าเป็นการเชื่อมโยงเพื่อการเล่าเรื่อง ไม่ใช่การยืนยันความจริง ตำนานเหล่านี้สอนให้เรารู้ว่าอดีตไม่ใช่สิ่งที่จางหายไปได้ง่ายๆ มันอาจกลับมาหลอกหลอนเราในรูปแบบที่คาดไม่ถึง
การศึกษาประวัติศาสตร์อย่างเข้าใจ จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของเหตุการณ์ และเข้าใจถึงผลกระทบที่ตามมา ซึ่งอาจเป็นคำเตือนล้ำค่าสำหรับอนาคต ตำนานเมืองเหล่านี้อาจเป็นเพียงเรื่องเล่าที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง แต่ก็อาจเป็นคำเตือนอันล้ำค่าที่ซ่อนเร้นความจริงบางอย่างไว้ คุณล่ะครับ เคยได้ยินตำนานแปลกๆในท้องถิ่นของคุณบ้างไหม ถ้าเคย อย่าเก็บไว้คนเดียวครับ มาแบ่งปันเรื่องราวเหล่านั้นกับหมอเอกได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ แต่จำไว้ บางครั้ง สิ่งที่คุณไม่กล้าฟัง อาจจะเป็นสิ่งที่คุณควรจะฟังมากที่สุด